นักเตะคนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับโอ้โหสเปอร์คลั่งนะครับอยากจะได้แบ็กซ้ายอย่างคัมเบียโซของมาลายยูเวนตุสนะโอ้โหมาตามข่าวกันหน่อย อันนี้เป็นรายงานจากกาโชเมกาโตครับบอกว่าสเปอร์ตกเป็นข่าวแสดงความสนใจในตัวอันเดรคัมเบียโซแบ็กซ้ายของมาลายยูเวนตุสครับซึ่งกำลังฟอร์มโดดเด่นมากๆหลังหมดสัญญายืมตัวจากโบโลญญา รายงานบอกว่าดาวเตะวัยยี่สิบสามปีคนนี้ก้าวมาเป็นตัวใช้งานให้กับมาซิมิเลโนอเลเกรนะครับลงเล่นเก้านัดทุกรายการทำหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ล่าสุดซัดประตูโทนนาทีทดเจ็บแบบปราบอาเวโรนาเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ จะบอกว่าพัฒนาการต่อเนื่องนี่เองเลยทำให้สเปอร์อยากใช้บริการดาวเตะรายนี้ครับแม้จะเล่นคนละระบบเพราะที่ยูเวนตุสครับคัมเบียโซยืนวิงแบ็กซ้ายนะแต่ถ้าเป็นที่สเปอร์ครับพื้นฐานแผงหลังเนี่ยสี่คนนะครับ สัญญาประเมินสิบล้านยูโรจากข้อผูกมัดที่เหลือจนถึงเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบเจ็ดแต่สื่อจากอิตาลีเชื่อว่าการซื้อขายจะแพงจริงกว่านั้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามเท่าเลยนะครับ ปัจจุบันสเปอร์เหลือเบนเดวิสกับเป็นแบ็กซ้ายอาชีพคนเดียวที่สมบูรณ์เพราะว่าเดสตินีอูโดกีเนี่ยบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับโอ้โหอยากได้คัมเบียโซของมาลายยูเวนตุสแล้วสำหรับไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับอยากได้แบ็กซ้ายคนเนี้ย วิงแบ็กคนนี้แหละโอ้โหเหมาะตอบโจทย์นะครับต้องมาตามว่าข่าวเนี้ยมันจะไปไกลได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับอนาคตของดาวยิงวัยยี่สิบสามปีคนนี้นะครับขออภัยกองหลังนะครับไม่ใช่ดาวยิงขนาดนั้นนะครับดาวเตะ จัดไปครับรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม